สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะวันนี้นะครับก็มาอีกแล้วนะครับค่าย LEAGUE นะครับ ในช่วงนี้นะครับทุกท่านจะได้ดูรีวิวของค่าย LEAGUE ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยค่าย LEAGUE ทำงานออกมาเสร็จเยอะมากนะครับต้องบอกว่าเดือนหนึ่งเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณ 3-4 รายการนะครับที่เสร็จนะนี่ก็เป็นรายการนี่น่าจะเป็นรายการที่ประมาณ2หรือ3นะครับในเดือนธันวานะครับปี 2020 นี้นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับอันนี้ก็แกะมาแล้วดูหน้าเพราะว่าไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชุบ โอเคนี่นะครับเป็น เบจิโต้นะครับผมซุปเปอร์ไซย่านะครับก็จะเขียนว่า Vegeto Super Saiyan นะครับผมนี่ นะครับแล้วก็จะเป็นด้านข้างนะครับก็จะเขียนว่า นี่นะครับด้านข้าง Vegeto Super Saiyan นะครับด้านบนนะจะเขียนว่า LEAGUE Resin Studio นะครับนี่ก็จะเป็นตาของค่ายนะ นี่เป็นแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจง่ายๆนะครับซึ่งเป็นสีเหลืองก็เป็นหัวซูเปอร์ไซย่านั่นเองนะครับนี่อันนี้คือเบจิโต้ที่อยู่ในภาคของจอมานบูนะครับ ก็เล็กๆง่ายๆนะครับสำหรับของค่ายนี้เนาะคือมัน เล็กมากอะ เปิดมาจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวออกดูว่าให้อะไรบ้างทำไมเป็น ตัว แล้วก็แขนอ๋อ โอเคนี่นะครับ ก็จะมาเป็นตัวนะครับแล้วก็แขนแล้วก็ฐานนะครับ เป่าฝุ่นนิดนึง ดีเทลโคตรแน่น นี่ก็จะเป็นฐานแล้วก็ก้านใสนะครับ แล้วก็โอ้ให้แขนมา2แบบนะครับผม นี่ ให้แขนมา2แบบเลยโอ้โห อย่างคุ้มอ่ะตัวเนี้ย แบบแรกนะครับแขนแบบแรกจะเป็นแขนนี้นะครับแบบที่2จะเป็นอันนี้ นี่นะครับ แบบแรกนะครับก็จะเป็นแบบมี พลังพุ่งออกมาที่เสียบเข้าไปอยู่ในท้องจอมันบูนะครับ แล้วก็อีกแบบนะครับจะเป็นอันนี้ นี่ ก็คือเป็นนิ้วเรียง นะแต่ว่าผมชอบแบบนี้รู้สึกว่ามันคุ้มกว่านะครับเดี๋ยวจะใส่แบบนี้แล้วกันนะ ใส่แบบนี้เข้าไป โอเคทุกท่านเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันก่อนเลยเนาะก็เดี๋ยวขอออกจากก้านใสก่อนนะ คือก้านใสนี่ก็เข้าไปลึกเลยนะครับคือเข้ามาประมาณนี้เลยนะเนี่ย คือลึกเลยอ่ะ ก็มั่นใจได้เลยว่าแข็งแรงนะครับสำหรับตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับเป็นตัว เบจิโต้นะเดี๋ยวให้ดูหน้าใกล้ๆก่อนนะครับ นี่ หน้าก็ทำออกมาได้ดีนะครับนี่มองมุมนี้นี่คือแบบ โคตรสุดยอดเลยฮะ แล้วก็ มี ต่างหูนะครับที่รวมร่างเนาะทั้งสองข้างนี้ คือมันเล็กแล้วก็คือเขาทำออกมาดีนะทั้งที่มันเล็กเนี่ยคือเขาทำออกมาได้แบบสุดยอดเลยแล้วก็สีผมนะไล่มาจากสีโคนเข้มปลายอ่อนนะครับก็เหลืองมาจนขาวเลยนะครับไล่ออกมาได้ดีนะแล้วก็แขนที่มีพลังเนี่ยตัวนี้เป็นเกียร์ใสซึ่งทำออกมาได้ดีนะครับนี่ ชุดนะครับเป็นสีฟ้านะ ทั้งชุดทั้งตัวเนี่ยก็ถ้าเข้มกว่านี้เงากว่านี้จะสวยกว่านี้มากเลยนะครับก็ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ค่ายเนี่ย ทำสีให้ดีกว่านี้แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ แค่นี้มันก็สวยแล้วนะครับมีด้านหลังนะก็จะเป็นรูเสียบเดือยนะครับมัดกล้ามอะไรเงี้ยเนี่ยต้องบอกว่าเป๊ะแล้วก็ชัดเจนมากนะครับ คือเป็นงานเล็กๆแต่ว่ารายละเอียดดีมากนะครับ เท้านะครับรองเท้าก็ชันอยู่เพราะว่าลอยอยู่นะครับฉากนี้จะลอยอยู่ประมาณนี้ นี่จะลอยอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีก้านใสมา โชะเสียบเข้าไปโอ้โหลึกมากเลยนะครับ นี่จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีแขนอีกแบบหนึ่งแถมมาให้อย่างที่ดูตอนแรกนะแต่ว่าใช้แบบนี้รู้สึกคุ้มกว่านะครับก็เลยไม่ใส่ดีกว่าใส่แบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับนี่แหละนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวเราไปดูรูปภาพนิ่งตอนท้ายคลิปกันดีกว่านะครับว่าจะสวยสักแค่ไหนนะ โอ้โหเป็นไงกันบ้างครับทุกท่านสำหรับรายละเอียดของเบจิโต้ตัวนี้นะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีนะสำหรับค่ายลีกเนาะก็ถนัดในเรื่องของงาน WCF นะครับ ตามที่เคยรีวิวอยู่ประจำนะเพราะว่าคลิป2คลิปที่แล้วก็เป็นงานของค่ายลีกนะครับช่วงนี้จะเป็นค่ายลีกรัวมากนะนี่ชุดลีกนะครับก็จะจัดไว้ด้านนี้นะครับก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับแต่ก็ พยายามหาที่ให้มันได้ดีที่สุดอยู่นะครับของค่ายลีกเนาะตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเบจิโต้นะก็ร่างซูเปอร์ไซย่านะครับที่อยู่ในภาคของจอมันบูนะครับพลังตัวนี้นะครับในฉากนะครับก็จะยิงไปที่ตัวจอมันบูซึ่งแทงทะลุท้อง นะก็สามารถเอาของงานของไข่ใหญ่นะครับใครที่รู้จักงานไข่ใหญ่นะแคปซูลนีโอ500 เยนนะครับก็มันจะมีฉากหนึ่งที่เป็นเบจิโต้นี่แหละนะครับที่ปล่อยพลังแบบนี้แหละใส่จอมันบูนะสามารถเอาบูตัวนั้นเนี่ยมาเสียบเข้าเล่นตรงนี้ได้นะเพราะว่าค่ายเนี่ยเขาไม่ได้มีให้นะครับแต่ว่าทางค่ายเขาได้ถ่ายรูปนะซึ่งมันเป็นไอเดียที่ดีมากนะไปหยิบของตัวอื่นเข้ามาเล่นด้วยกันได้เนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคะแนนก็ให้ไป9เต็ม10นะครับก็งานดีลงสีสวยนะครับแต่ว่าอาจจะมีนิดๆหน่อยๆเพราะว่างานเล็กเนาะเขาอาจจะขัดไม่เนียนอะไรอย่างนี้แต่ว่าถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็สุดยอดมากนะครับสำหรับค่ายลีกนะเบจิโต้ตัวนี้ก็คุ้มด้วยนะครับให้มา2แขนเลยนะปกติก็จะไม่ค่อยมีของแถมมาสักเท่าไหร่นะแต่ว่าตัวนี้มาให้2แขนถือว่าคุ้มมากนะครับใครที่พีใบไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับงานชุดนี้เนาะก็นั่นแหละทุกท่านถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็คงจะไม่พ้นจากค่ายลีกนะครับช่วงนี้ก็ขอลีกรัวๆก่อนนะครับผมโอเคไปแล้วบ๊ายบาย